นี่คือสีสันปั่นสุขยามเช้า เมื่อเช้าตีห้าคนรักปั่นคนรักสุขภาพ บนเส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม หมายเลขสามหนึ่งสี่สี่ หกนาฬิกากับสี่นาทีแล้วนะครับ เราปั่นจักรยานไปอากาศเย็นๆสร้างสุขไปด้วยกัน ในงานวิจัยเขาบอกว่าการปั่นจักรยาน จะช่วยชะลอความชราได้นะครับ ยึดหลักสามอ อาหารอากาศและออกกำลังกาย ช่วยได้ นะครับยามเช้าๆสภาพอากาศที่อ่างเก็บน้ำบางพระ ศรีราชาชลบุรี เย็นสดชื่นดีมากๆมาออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ ด้วยการปั่นจักรยานออกกำลังกาย ยามเช้าๆกับพวกเราชาวตีห้ากันนะครับ บรรยากาศ สดชื่น อยากจะให้ทุกท่านได้มาสัมผัส ดูแลสุขภาพ ด้วยการปั่นจักรยาน ไปอากาศเย็นๆไปด้วยกัน นี่คือรูปแบบของการ สร้างสุขให้กับตัวเอง แบบง่ายๆด้วยจักรยาน สุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยาน ลองดูนะครับ มาปั่นจักรยาน เพื่อสุขภาพ ทางราบริมอ่างไปด้วยกัน รูปแบบที่พวกเรา สัมผัสอยู่ อยากให้ ทุกท่านได้มีโอกาสได้มาสัมผัส มันดีต่อ สุขภาพตัวเองมากๆนะครับ ไม่เน้นเร็ว นะเน้น burn เน้น burn